สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไทบ้านนะครับ วันนี้กับผมกับเชฟหนุ่ยสายเอ๋อคือเก่านั่นแหละครับ วันนี้ก็ว่าสิมาผัดเห็ดขอนนี่แหละครับ เห็ดขอนนี่ได้มาแต่ซ่าครับ เป็นจั่งใดก็ไปรับชมได้เลยครับ ครับขั้นตอนแรกก็มาใส่พริกกระเทียมที่เราตำไว้กันเลยครับ ผัดพอให้หอมๆแล้วก็ เอาเห็ดขอนมาใส่เลยนะครับ โทษครับไข่แตกครับ เออใส่เห็ดขอนมาเลยนะครับ บ่ทันมีใครเห็นดอกไม้แบบนี้ จะเทน้ำลงไปนะครับ ปรุงครับปรุง <coughs> ผงนัวครับผงนัว ใส่อะไรโหลด น้ำตาล นิดนึง น้ำปลาครับ ซอสหอยครับ ใส่ซีอิ๊วดำน้ำด้วย สูตรไฟสูตรมันดอกฮะ สวัสดีครับ บ่ต้องชิมครับแซ่บอยู่แล้วสูตรผมนี่ แต่ว่าใบกะเพรากันเด้อครับ โอเคครับ พอได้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 การแล้วก็ ใบกะเพราใส่ใบกะเพราเหี่ยวอยู่ บ่ได้แช่ตู้เย็นไว้ มันก็เป็นใบกะเพราคือเก่านะ ใส่ไปโลด เป็นไข่แล้วเสียงเปลี่ยนเลยวะ ปิดกันเลยครับปิดกันเลยครับ โอเคครับขออนุญาตใส่ใบกะเพรากันด้วยครับ นี่แหละที่เด็ด โอเคครับเดี๋ยวตักเขาใส่จานด้วย กันเลยครับ แจ๋ว โอเคครับ เข้ามาแล้ว สุดยอดเนี่ยอี กินข้าวแล้วสิได้กินเยอะ ว่าจะคล้องหรอว่า อือสุดยอดเนี่ย บ่ทันเคยกินเห็ดขอนได้เลยครับ สุดยอดเนี่ย เดี๋ยวอินเสิร์ตไปงามๆกัน อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็อำลาพาจากเพจสิมนี้นะครับ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเด้อครับเพื่อจะบ่ได้และที่สำคัญเด้อ กดกระดิ่งให้ผมนำเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ